ชวนทำผัดซีอิ๊วหมี่ขาวในวันที่เราเบื่อข้าวส่วนประกอบก็จะมีคะน้ามีไข่ มีหมูที่เราหมักไว้ แล้วก็มีหมี่ขาวที่เราผสมกับซีอิ๊วดำหวานไว้เรียบร้อยแล้วลำดับแรกเราจะผัดกระเทียมเจียวให้หอมในน้ำมัน แล้วก็ใส่หมูที่เราหมักเรียบร้อยแล้ว โดยใส่สามเกลอลงไป แล้วก็ผัดให้เขาพอสุก หลังจากนั้นเราก็จะใส่ไข่ไก่ลงไป 3 ฟองค่ะ แบบในภาพเลย เราก็จะขยี้ไข่ไก่เขาให้เป็นชิ้นเล็กๆ ให้เข้ากันกับเนื้อหมูของเรานะคะ ผัดแค่พอสุกแล้วก็จะใส่หมี่ขาวที่เราคลุกเคล้าซีอิ๊วดำไว้เรียบร้อยแล้ว เพื่อความสะดวกสีเขาก็จะได้เสมอกัน เราก็จะผัดเขาไปเรื่อยๆแบบนี้แล้วก็ปรุงรสตามที่เราชอบ พี่โต้งก็จะใส่ซอสน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวค่ะ หลังจากนั้นก็เติมน้ำตาลแล้วก็ใส่คะน้าที่เราลวกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะสุกง่าย ผัดไปสักพักเส้นเขาก็จะเริ่มนิ่ม โดยหมี่ขาวนั้นพี่โต้งแค่แช่น้ำไว้เฉยๆยังไม่ได้ลวกนะคะ เราจะมาผัดเขาให้สุกตอนที่เราผัดนั่นเองค่ะ เราก็จะปรุงรสตามที่เราชอบผัดเขาไปเรื่อยๆ โดยใช้ไฟปานกลางค่ะ สุดท้ายพี่โต้งก็จะท็อปปิ้งด้วยกากหมูเล็กน้อยค่ะ เพื่อเพิ่มความอร่อยนะคะ เมนูนี้ก็จะง่ายๆ กินร้อนๆก็จะอร่อยมาก ไปจัดเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ ในวันที่เราเบื่อข้าวเมนูเส้น ก็เป็นเมนูอีกทางเลือกหนึ่งที่ที่บ้านพี่โต้งก็เลือกที่จะกินกันนะคะ เพราะว่ากินเส้นบ้างก็ดีเหมือนกันค่ะ อร่อยหอมๆ แล้วก็มีผักด้วยนั่นก็คือคะน้า น่ากินอยู่เหมือนกันนะคะ ชวนเพื่อนๆมากินด้วยกันค่ะ